ครับ สวัสดีครับผม ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย ถามตัวเองดีๆครับว่าคุณอยากได้อะไรกันแน่ หลายคนเห็นชื่อคลิปแล้วก็อาจจะงงนะครับว่า เฮ้ยวันนี้ Relax in Heart มาแปลกเว้ย ฟิล์มมาแปลกเว้ย ว่า ทุกทีทำพอดแคสต์สรุปหนังสือทำไมอยู่ๆวันนี้มาเนื้อหาอะไรแบบ หลอกสมองให้รวยมาอะไรแบบอย่างนี้เนี่ย จริงๆแล้วนะ ผมเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดมานานแล้วครับ เชื่อเรื่องนี้มาก หัวใจหลัก key ของช่อง Relax in Heart จริงๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมทำมาเพื่อ ซึมซับกฎแรงดึงดูดครับ เพราะว่า ครูของผมนะครับ ไม่ว่าจะอาจารย์บัณฑิต โค้ชตุ๊กตา โค้ชโจ้ทุกคนเป็นอาจารย์ของกฎแรงดึงดูด แล้วพวกเขาสามารถเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งเนี่ยกล้าลงมือทำแล้วแบบว่า ทำแบบ flow ทำแบบมีความหวังอะทำแบบคิดบวกอะทุกอย่างมันดีไปหมด ก็เริ่มจากกฎแรงดึงดูดทั้งนั้น นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ แบบว่าทุกวันนี้ทุกคนนะมันมีปัญหาชีวิตกันหมดนะครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย ให้คุณถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ หลายๆคนก็อยากหลุดออกจากปัญหาชีวิต ก็คือส่วนมากก็เราก็เป็นทุกข์เป็นหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับสั้นๆก็คือ เปลี่ยนทุกข์ของคุณอะให้มันเป็นบวกก่อน คุณจะไปขายของ คุณจะไปทำงาน เปลี่ยนตัวเองให้มันอยู่ในคลื่นบวกก่อน พยายามอย่าทุกข์ครับ แต่คนบอก บ้าหรือไงไม่ทุกข์นี่เรื่องปัญหาเต็มจะตายนู่นนั่น ผมจำได้ในวันที่ผมมีปัญหา ผมก็ค้านเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบโหไม่ให้ทุกข์ได้ไงมีแต่เรื่องน่าหงุดหงิด คุณต้องเปลี่ยนพลังงานตัวเองเป็นบวกให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ พลังงานของคุณจะเปลี่ยนหมดเลยถ้าคุณทำให้ตัวคุณเป็นบวก นะครับ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน พวกเราทุกคนแม้กระทั่งคุณที่ฟังผมอยู่เนี่ย ทุกอย่างคือพลังงานที่ดึงดูดเข้าหากันนะครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรคุณถึงกดเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ผมเองก็ตอบไม่ได้หรือว่าเข้ามาติดตามช่องผม แต่ผมคิดว่าเรามีพลังงานต่อกัน นะครับผม เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆเนี่ยคุณไปทำงานเนี่ยคุณเจอคนอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดเหวี่ยงขี้เหวี่ยงขี้วีนหรือแบบหงุดหงิดอ่ะคุณอยากอยู่ใกล้ไหมอ่ะผมพูดตรงๆอุ้ยเจอคนหงุดหงิดเป็นเหมือนเราเลย เราก็หงุดหงิดเหมือนกัน ยิ่งอยู่ใกล้ทะเลาะกันชัวร์ชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าไม่น่ามี เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะครับ ยิ่งเจอคนประเภทเดียวกันนะ ที่แบบอารมณ์เสีย แล้วก็เจออีกคนนึงที่อารมณ์เสียด้วยยิ่งขึงขังใส่กันหนักกว่าเดิมอีก นะครับ หลักๆเลยก็คือพยายามเปลี่ยนพลังงานของคุณให้มันเป็นบวกนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกคือความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตคุณที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากความคิดของคุณ สิ่งที่คุณคิดทั้งนั้นเลยครับ ความคิดคือต้นเหตุของความทุกข์นะครับถ้าไม่คิดก็ไม่ทุกข์คิดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น นะครับ แล้วเราจะแก้ยังไงเวลาที่เราทุกข์นะครับผม เวลาที่ทุกข์เนี่ยถ้าข้อแนะนำผมนะครับไปนั่งสมาธิ นะครับ ใครไม่เคยทำลองทำลองดู นะครับทุกคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีเวลาช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองเคลียร์จิตตัวเองวันหนึ่งเจอเรื่องวุ่นวายคนเราคิดเป็นหมื่นเรื่อง หยุดคิดครับแม้ถ้าตอนนี้สิ่งที่คุณคิดอยู่เป็นเรื่องลบทั้งหมดเลยผมเจ้าหนี้จะมาทวงหรืออะไรก็แล้วแต่ตามไหนจะเรื่องลูกไหนจะเรื่องหยุดคิดก่อนครับตอนนี้หยุดคิด นั่งนิ่งๆหายใจเข้าลึกๆครับทำใจให้มันสบาย ทำจิตให้มันว่างเข้าไว้ เลิกคิดครับ ปล่อยให้ความวุ่นวายในชีวิตคุณเนี่ยมันค่อยๆออกไปเอามันออกไปจากหัวให้หมด นะครับผม เมื่อนั้นแหละพลังงานของคุณจะเริ่มกลายเป็นบวก เมื่อคุณหยุดคิดเมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า flow มีความสุขนะครับถ้าคุณเข้าถึงสภาวะนี้บ่อยๆความโฟลว์ความสุขความสบาย คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับ จิตแห่งปัญญาได้จิตแห่งปัญญาคุณจะคิดไอเดียอะไรดีๆออก คุณจะเจออะไรดีๆเข้ามาในชีวิต เหมือนไอเดียเฮ้ยฉันคิดออกแล้วฉันจะทำยังไงตอนคุณที่คุณพยายามคิดเครียดโอ้ยทำยังไงดีปวดหัวคิดให้ตายก็คิดไม่ออกเว้ยแบบ โอ้ยมันปวดหัวเนี่ยมันคิดไม่ออก แน่นอนครับตอนนั้นผมเข้าใจดีว่ามันรู้สึกยังไงมันคิดไม่ออก คุณลองเลิกคิดครับทำสมาธิให้มันนิ่งๆเลิกคิดเลย คิดอะไรไม่ออกเลิกคิดอ่ะพูดตรงไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับฟังเพลงหาดนตรีเพราะๆฟังนั่งชิลๆสบายๆให้มันมีความสุขเข้าไว้ ทำตัวเองให้มันมีความสุขครับคืออย่าไปเครียด และสักพักหนึ่งครับ คุณจะคิดออกเอง นะอย่าไปพยายามนึกถึงนะใช้ชีวิตปกติเลยครับ ทำงานปกติดูอะไรไปเรื่อยไปทานข้าวไปอะไร ไปชิลๆไปสักพักหนึ่งครับ ดูนู่นดูนี่ไปมาหรือว่าฟังเกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดอยู่เนี้ยเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดทั้งหมดเนี่ย ฟังเรื่องพวกนี้เยอะๆครับ คุณจะไม่ฟังผมก็ได้นะจะฟัง mentor คนไหนก็ได้ นะครับฟังเรื่องราวของกฎแรงดึงดูด ใครก็ได้ครับทำให้คุณปรับคลื่นอารมณ์คุณให้มันดีขึ้น หาที่นั่งพิงเอนหลังสบายๆหาคลิปกฎแรงดึงดูดฟังสคริปต์ ที่แบบว่าเป็นครูบาอาจารย์ใครก็ได้ นะครับ เพราะว่าผมก็ทำแบบนั้นมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเลิกเครียดเริ่มหายเครียด ทั้งๆที่มีปัญหาอยู่นะเราอยู่ท่ามกลางปัญหาเนี่ยแต่เรากำลังทำตัวเราให้มันเลิกวุ่นวาย กลายเป็นคนที่นิ่งๆคนหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งครับเราจะเกิด จิตที่มันมีความสุขขึ้นมา มันก็ไม่ขนาดนั้นนี่หว่า ฉันเครียดทำไมเนี่ยรถจะมาโดนยึดก็ยึดไปดิ ฉันพลาดเองฉันออกมาโดยที่ฉันไม่ได้คำนวณเองว่าฉันจะหามันส่งไม่ได้ไม่ได้คิด แต่ก็ช่างมันไม่ได้แคร์ มีเงินวันข้างหน้ารวยซื้อใหม่ได้ เฮ้ยจะไม่เครียดได้ยังไง ไม่มีรถคนอื่นก็ด่าเราตายห่าว่าเราเป็นคนล้มเหลว ชีวิต ล้มเหลวไม่มีอยู่จริงถ้าคุณไม่คิดครับ คนเรามันเรื่องความล้มเหลวคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องเล็กมากหากมันจะใหญ่จะเล็กเนี่ยอยู่ที่ความคิดคุณล้วนๆ นะครับคนรวยทุกคนล้มเหลวหมดครับจริงไหม ไม่มีใครไม่ล้มเหลวครับอีลอน มาร์คที่รวยที่สุดตอนนี้ก็ล้มเหลวเหมือนกัน นะครับทำหลายอย่างล้มเหลวเยอะแยะมากมายทุกคนมีเรื่องล้มเหลวอยู่แล้วแต่เขาจะพยายามไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรแบบนั้น นะพยายามทำตัวให้มันชิลๆมีความสุขเข้าไว้ นะครับ แค่นี้เป็นการหลอกสมองคุณนะหลอกให้มันไอ้เรื่องความวุ่นวายอะไรเคลียร์มันทิ้งออกไปให้หมด อย่าเก็บมันมาคิดครับปวดหัว นะผมพูดตรงๆผมก็ปวดหัว ยิ่งคิดยิ่งปวดหัวหัวงอกผมขึ้นด้วยผมเพิ่งอายุ27ผมงอกเส้นผมงอกผมขึ้นเยอะมากอะ แล้วพอผมเริ่มแบบเริ่มเลิกเครียดใช่ปะ ไปดูคลิปดูแลสุขภาพก็หันมากินคอลลาเจน คอลลาเจนไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายเดินเข้าเซเว่นไปที่ตรงโซนน้ำอ่ะแล้วก็เขียนว่าน้ำดื่มคอลลาเจนอ่ะ ขวดนึงดื่มแล้วก็ชิลๆแล้วก็จินตนาการว่าเราได้รับสารดีๆขอบคุณอะไรต่างๆเริ่มขอบคุณเพียงแค่เริ่มขอบคุณทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น นะครับ ถ้าใครทุกข์อยู่นะลองทำดูครับหนึ่งเลยไปนั่งสมาธิซะ หรือสองนะไปหาฟังกฎแรงดึงดูดครับหยุดคิดก่อนตอนเนี้ย ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องผมไม่รู้อะ หยุดคิดก่อน ปล่อยมันไปหายใจเข้าลึกๆเวลาที่คุณหายใจเข้าลึกสุดปอดเนี่ย คนที่เครียดเนี่ยจะหายใจค่อนข้างถี่เร็วครับคนที่มีความสุขจะหายใจลึกและยาวกว่าเพราะฉะนั้นลองหายใจลึกๆลึกๆให้เต็มปอดช้าๆช้าๆ อารมณ์คุณมันจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น ลองดู นะครับทุกอย่างจะโอเคและเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะโฟลว์ได้มีความสุขได้ คุณจะได้ไอเดียมา นี่ผมพูดจริงๆลองไปทำดูนะครับคุณจะเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับของเรื่องราวของวันนี้แล้วมันก็คือเรื่องจริงผมได้รับไอเดียมาตลอดครับในช่วงที่ผมไม่ได้คิด ไม่ได้พยายามคิดหาทางออกนี่อยู่มันคิดออกเอง จริงๆประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามกันแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม